โอ้ยยังไม่อยากตื่นเลยนะคะเนี่ย ยังไม่อยากจะเห็นลิซ่าบินกลับเกาหลีเลยเนาะ จริงๆเนี่ยก็ยังฟินนะคะกับโมเมนต์เมื่อคืนอยู่เลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังนึกว่าฝันไปนะ แต่แล้วนะคะความเป็นจริงค่ะก็มาถึงนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่าค่ะ เธอออกเดินทางจากโรงแรมที่พักแล้วนะคะ คาดว่าค่ะจะกลับเกาหลีแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเธอค่ะออกเดินทางจากที่พักเนี่ยตามที่พักโบกอมเนี่ยไปติดๆเลยค่ะ ก็คงจะกลับไปด้วยกันด้วย private jet เหมือนตอนขามานั่นแหละค่ะ แล้วก็มีเห็น เอฟ ซี เนาะที่ห่มธงชาติไทยนะคะ สู้ชีวิตมากๆค่ะ วันนี้ก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านอีกแล้วนะคะ ก็มาส่งลิซ่าค่ะกลับเกาหลีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เยี่ยมไปเลยนะคะ ได้เจอกับน้องลิซ่าทุกวันเลยค่ะอ่ะแต่ก็อย่าเพิ่งเศร้าใจไปนะคะ เดี๋ยวแอดจะค่อยๆเล่าค่ะ โมเมนต์ต่างๆ ที่ต้องบอกว่าโหมีเรื่องฟินๆนะ เยอะเลยนะคะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ค่ะ ก็มีความน่ารักนะ ตอนที่น้องลิซ่าค่ะ สอนคุณพ่อปีเตอร์ทำหัวใจนะคะ ถ่ายรูปกันกับบลิงค์แบบนี้ด้วยค่ะ แล้วดูสิคะ คุณพ่อปีเตอร์ค่ะ ก็น่ารักจริงๆนะคะ ยอมทำตามค่ะ จนลิซ่าเนี่ยขำใหญ่เลยนะคะ มุ้งมิ้งตามลูกสาวอะค่ะ แต่ว่าคนข้างๆนี่สิคะ ก็ขอเอากับเขาด้วย ไอดอลเกาหลีเนี่ยเขาต่อหัวใจนะคะ กับแฟนคลับอย่างนี้แบบนั้นเหรอ แหมน่ารักจริงๆเลยนะคะ หนุ่มๆสอนปุ๊บนะคะ ก็ทำได้ปั๊บค่ะ เรียกว่าว่านอนสอนง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เลยขอแอบไปส่องประวัติเขาสักหน่อยค่ะ ว่าเอ๊ะเขาเป็นใครนะ เห็นถ่ายรูปกับน้องลิซ่าด้วยนะคะในงานค่ะ ก็เขาชื่อคุณ Eddie Redmayne นะคะ ก็เป็นดาราฮอลลีวูดค่ะ เคยแสดงหนังเรื่อง Fantastic Beasts มาแล้วนั่นเองนะคะ และก็อีกช็อตหนึ่งนะคะ อันนี้ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ลิซ่าค่ะทำหัวใจให้แฟนคลับอีกรอบนะคะ คุณพ่อปีเตอร์ค่ะก็ทำตาม โอ้ยน่ารักมากมายเลยจริงๆนะคะ แบบนี้ค่ะจะไม่ให้ปลื้มได้ยังไงนะคะ ลิซ่าเก่งมากจริงๆค่ะ service ทั้งแฟนๆได้ด้วยนะคะ แถมยังตกสองหนุ่มนะไปด้วยพร้อมกันเลยค่ะ แอดก็เอาอัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวของเธอมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า